สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง LIVE กลับมาพบกันในเวลาดีๆ แบบนี้ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official นะคะ อยากรู้ข่าวสารของศิลปินดาราท่านไหนก็สามารถส่งมาบอกเรากันได้นะคะ และวันนี้จะพาคุณผู้ชมไป VDO Call พูดคุยกับนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถ ขวัญใจแฟนๆ กับหนุ่มเต๋า เศรษฐพงศ์นั่นเองค่ะ พร้อมเปิดความรู้สึกอีกหนึ่งบทบาทกับการเป็น Youtuber ล่าสุดทำเจ้าตัวถึงกับน้ำตาไหลดีใจ หลังช่องเต๋า _STP มีผู้ติดตามครบ 1 ล้าน sub ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องราวความสนุกสนานในวันนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
1 ล้าน sub แล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่เต๋าเห็นน้ำหูน้ำตาไหล
โอ้จริงไม่ได้ร้องไห้นานมากแล้วนะ
<laughs> เล่าความรู้สึกหน่อยค่ะ
ไม่ได้ละครนานมากครับก็เป็นความรู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจครับผมที่เรามาถึงเป้าหมายแรกที่เราตั้งไว้แล้วนะครับผมก็ดีใจมากที่มาถึง1ล้านซับนะครับภายในระยะเวลา2ปีนะครับผมในคลิปผมพูดผิดตื่นเต้นจนพูดผิดคือจริงๆไม่ได้ทำตอน2018ครับทำตอน2019ช่วงโควิด ใช่ก็2ปีที่เรา แบบว่าลุยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะตั้งแต่แบบยังไม่มีทีมงานยังไม่มีออฟฟิศยังไม่มีบริษัทอะไรเงี้ยยังไม่มีทีมตัดต่อก็เริ่มทำด้วยตัวแบบผมเองถ่ายเองอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็เริ่มจากเล็กๆก่อนแล้วก็งมมาเรื่อยๆจนหาคอนเทนต์ที่มาถูกทาง แล้วก็ทำให้ Subscribe มันพุ่งขึ้นเร็ว ก็เป็น ความตื้นตันนะครับน้ำตาจากความตื้นตันนะครับก็ขอบคุณ แขกรับเชิญด้วยขอบคุณแฟนๆด้วยที่ให้การสนับสนุนช่องนี้ครับช่องติดเต๋า
เล่าหน่อยพี่เต๋าระหว่างทางเราเจออุปสรรคอะไรบ้างคะพี่
อ๋อเจออุปสรรค เยอะครับ
เรื่องคอนเทนต์เรื่องอะไรแบบนี้ มีตันบ้างไหมคะ
มีครับมีตันครับ มีช่วงนึงที่ผมหายไปด้วยเพราะว่าหาคนตัดต่อให้ไม่ได้แล้ว ก็หยุดไปประมาณ2เดือน3เดือนเลยฮะ ก็มีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็คอนเทนต์ก็ ทำบางทีคอนเทนต์เรามั่นใจว่าแบบเฮ้ยคนต้องดูแน่ๆก็ต้องชอบแน่ๆ แต่สุดท้ายแล้วคนดูก็น้อยแล้วก็คนก็ไม่ได้ชอบตรงนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ อะไรอย่างเงี้ยครับก็เจอช่วงที่ตันก็มีเยอะเหมือนกันคนตัดต่อดองงานบ้างอะไรบ้าง เราก็เลย โอเค เห็นน้องสาว ของผมเองครับน้องต่อก็ เรียน ต่อเรียนบัญชีมา แต่ว่ามีความสามารถในการตัดต่อผมก็เลยบอกว่าต่อตัดต่อให้พี่หน่อยน้องน้องจะออกจากงานพอดีครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับคือจริงๆต่อก็ช่วยตัดต่อตอนแรกๆเหมือนกัน แต่พอต่อไปทำงานต่อก็ต้องทิ้ง ไม่ได้ทิ้งต่อก็ต้องไปทำงาน <laughs> ไปทำงานของเขาเราก็เลยต้องหาตัดในช่วงนี้แหละที่มีปัญหา แล้วพอมีปัญหาเยอะต่อก็มีปัญหาพอดีเราก็เลยอ่ะต่อกลับดึงต่อกลับมาดึงน้องสาวกลับมาครับผมก็เลยทำงานด้วยกันยาวแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็คอนเทนต์ก็ลงสม่ำเสมอขึ้นแล้วก็ แฟนผมก็ช่วยด้วยในการคิดคอนเทนต์ในการขายงานในการ หาคอนเทนต์มาแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำ YouTube ด้วยครับ
แล้วเราแบ่งเวลายังไงอะคะพี่เต๋าทั้งงานในวงการด้วยหรืออะไรแบบกับการทำ YouTube ด้วยอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็แบ่งยากเหมือนกันครับเพราะว่าผมถ่ายละครตอนช่วงนั้นโควิดยังไม่มาผมถ่ายละครทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เอาไปถ่ายที่กองละครมากกว่า
อ๋อก็คือได้จะได้จากเวนั้นด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับระหว่างรอเข้าฉากใช่ไหมครับ จากปกติเราก็จะ นั่งเฉยๆพักผ่อนไป แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคอนเทนต์ไป ถ่ายเห็นอะไรน่ารักน่ารักเราก็ถ่ายเห็นอะไรตลกๆเราก็ถ่ายไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็ส่งมาให้คนตัดแล้วก็ค่อยเรียบเรียงอีกทีหนึ่งมันก็ ถ้าเราผมคิดว่าถ้าเราแบบ เห็นโอกาสตรงนั้นนะฮะแล้วเราไม่ปล่อยผ่านแล้วเราหยิบมือถือมาถ่ายเนี่ยมันก็สามารถ ทำงานได้เป็นเงินได้
คือสมัยนี้มันแบบมือถือก็ทำงานได้เหมือนกล้องเลยเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้มือถือก็ถ่าย คุณภาพไม่แตกต่างจากกล้องเท่าไหร่เลยครับผมฮะมันก็ สะดวกด้วยครับแล้วก็ เราสามารถถ่ายได้ทุกครั้งนะครับถ้าเราไม่เหนื่อย เราก็ทำได้
ถ้าเราไม่หลับ
ใช่ถ้าเราไม่พักผ่อนเราก็ถ่ายไปอะไรเงี้ยถือแต่ผมก็มองว่าเป็นโอกาสนะครับเพราะว่า ช่วงนั้นก็ YouTube ก็เริ่มกำลังเริ่มบูมขึ้นมานะครับแล้วผมก็เลยเริ่มลุยเลย ใช่ครับช่วงนั้นก็หันกันมาทำหลายคนเหมือนกันครับผมก็ ทุกคนก็เห็นในสิ่งเดียวกันว่าแบบเฮ้ยมันคือ อีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็ในอนาคต คนก็จะดูออนไลน์ซะส่วนใหญ่แล้วจาก ที่ตอนนี้ก็ดูออกแล้วว่าคนดู YouTube เยอะขึ้นมาก เด็กรุ่นใหม่ดู YouTube หมดไม่ดูทีวีแล้วเพราะฉะนั้นคอนเทนต์ทุกอย่างมันต้องมาจากออนไลน์ทั้งนั้นซึ่งเราก็ต้องตามกระแสด้วยแล้วก็ ต้องเปิดใจครับเปิดใจรับอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วก็กล้าทำในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำมาก่อน ตอนนี้ก็ทำมาเรื่อยๆจนมี production เองมีบริษัททีมงานเองมีทุกอย่างพร้อมในการทำงานทุกอย่างครับ
อนาคตเราก็ไปเวพี่โอ๊ตปราโมทย์เลยเปิดบริษัทเองพี่เต๋า
ของพี่โอนี่บริษัทใหญ่นะ แต่ของผมคนละสไตล์กับพี่โอ๊ตครับ ผมก็สไตล์เกี่ยวกับ vlog ส่วนตัวไลฟ์สไตล์เกม กีฬา แล้วมันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ จะเป็นแบบชื่อรายการแล้วก็มี EP อย่างเงี้ยจะไม่ใช่ประมาณ feel ประมาณนั้นไม่ใช่ครับมันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆรายการทีวีแต่ว่ามาลงช่องออนไลน์แต่ของผมจะเป็นไลฟ์สไตล์ มีคอนเทนต์เข้ามาแทรก ครับผมก็จะแตกต่างกันตรงนี้ แต่ถามว่าอยากทำรายการไหมก็อยากทำนะครับแต่ว่าเราก็ต้องไปศึกษาก่อนที่เราจะทำครับ
เป้าหมายต่อไปวางแผนไว้ยังไงบ้างกับช่องนี้พี่เต๋า
2 ล้าน sub ครับ
เออ <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างนี้เนาะ
ใช่เราต้องมองทีละล้านทีละล้านครับเพราะว่า ล้านแรกนี่มันได้ยากมากเลย feel เหมือนแบบเพลงตัวเองออกมาซิงเกิลออกมาแล้วได้ล้านวิวอ่ะ ประมาณนั้นเลยครับแต่นี่คือล้าน subscriber นะครับมันก็เป็นแบบอะไรที่ภูมิใจน่าภูมิใจแล้วก็ บ่งบอกถึงความสำเร็จ ในช่องติดเต๋าครับผม
มีแผนจะทำคอนเทนต์อะไรเป็นการขอบคุณแฟนๆไหมพี่เต๋า หรือว่ารอโล่ทองมาถึงก่อนปะ
เดี๋ยวรอโล่ เดี๋ยวรอโล่ทองครับอาจจะคิดคอนเทนต์อะไรที่ทำกับแฟนๆได้ เจนกรีดพูดคุยกับแฟนคลับหรือเปล่าหรือว่าถ้าโควิดดีขึ้นก็ อาจจะ มานัดเลี้ยงสังสรรค์หรือว่าไปชวนไปทำบุญกัน
ทำคลิปคุกเข่าเปล่า
อ๋อคุกเข่ายังครับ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 วางแพลนอยู่ฮะถ้าพร้อมเมื่อไหร่คุกเมื่อนั้นนะฮะ
จริงเหรอคะตอนนี้พูดถึงเห็นบอกว่าตอนนี้มีแฟนมาช่วยทำด้วยเป็นยังไงบ้างพี่เต๋าตอนนี้
อ๋อเขาช่วยผมทำตั้งแต่ตอนแรกเลยฮะ เขาเป็นคนบิ้วผมให้ทำช่อง YouTube นะ เหมือนเขาเห็นโอกาสตรงนี้แล้วแบบตอนแรกผมก็ทำแบบไม่ได้จริงจังอะไรเงี้ยแต่เขาคิดว่า เฮ้ยมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำเงินได้นะ แล้วเราก็ได้เปรียบตรงที่เราเป็นนักแสดงแล้วคนติดตามเราอยู่แล้วแล้วคอนเทนต์ที่เราออกไปถ่ายเนี่ย เราก็หา ถ่ายได้ตามกองถ่ายหรือว่าแบบ ก็อยากจะรู้ด้วยว่า ชีวิตหลังกล้องของนักแสดงแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับมัน เดี๋ยวนี้คนก็แบบชอบอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าหลังกล้องเบื้องหลัง behind the scene อะไรเงี้ยเยอะ เจาะลึก คนเรื่องชีวิตส่วนตัวอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ขายตรงนั้นเยอะอะไรเงี้ย
ก็พอเท่าที่ออนได้อะไรแบบนี้เนาะ
ก็จะแซมมาถ้าอยากรู้อะไรเงี้ยครับเราก็จะคิดกันไปแล้วก็เขาก็เป็นคน ต้นคิดนะครับแล้วก็ เป็นคนผลักดันเป็นคน ไปคุยกับพี่พีทอีทแหลกพี่พีทไปบิ้วเต๋าหน่อยให้เต๋าทำ YouTube จริงจังหน่อยพี่พีทก็มานั่งคุยเลยนั่งคุยยาว ผมก็เลยโอเค อ่ะลุย อ่ะลุยก็ลุยลองดูเต็มที่ อะไรเงี้ยครับแล้วก็มาถึงจุดนี้ได้ ก็นั่นแหละครับเขาก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำมาด้วยกันครับ
ก็หวังว่าจะมีข่าวดีกันอีกเมื่อไหร่ก็ค่อยรอดูกันต่อไปถูกไหม
ใช่ครับ <laughs> รอดูต่อไปฮะ
เรื่องบ้านเห็นบอกว่าตอนนี้พี่เต๋ากำลังจะมีบ้านใหม่แผนตกแต่งอะไรไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้เห็นมีบอกว่าเดี๋ยวจะแอบพาไปดูบ้านด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้แบบน่าจะเสร็จประมาณเดือนกันยาครับก็ พอแบบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะรีบหาผู้รับเหมามาทำเลยเพราะอยากจะอยู่แล้วนะครับเพราะตอนนี้น้องแมวเริ่มโตแล้วรับไม่ไหวอยู่ตรงโซนอ่อนนุชครับสุขุมวิทอ่อนนุช ก็ห่างจากบ้านเดิมก็ไม่ไกลมากประมาณ10นาที
ว่าอยากย้ายไปอยู่ช่วงไหนเรามีดูเลิกษ์ดูยามอะไรอย่างนี้ไปด้วยไหมคะ
อยากย้ายประมาณต้นปีหน้าครับแต่ว่าเลิกยังไม่ได้ดูครับแต่ว่าคิดว่าอยากจะอยู่ให้เร็วที่สุดเพราะว่า เราจะได้ เข้าไปทำสตูของเราทำออฟฟิศของเราแล้วก็ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยครับที่บ้านนู้นก็คือวางแผนไว้ว่าแบบ จะต้องมีอะไรถ่ายทำอะไรเยอะเลยน่าจะ
สร้างห้องสตูสร้างห้องไลฟ์สดอะไรก็ว่าไปถูกไหมคะ
มีสตูดิโอมีบ้านแมวที่เป็นแบบกึ่งสตูดิโอด้วย
โอ้เป็นโรงแรมแมวหรือเปล่า
อะไร ไม่รับฝากเลี้ยง
<laughs> ยังไม่ทำถึงขั้นนั้น
ครับทำแค่เป็น แต่แค่ห้องแมวเนี่ยก็ครึ่งบ้านแล้วนะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูว่าผมจะทำห้องแมวตอนแรกทำเล็กๆเอ๊ะเอาแมวมาแมวเราเยอะขึ้นทำใหญ่ๆเลย
มาแพลนธุรกิจหน่อยดีกว่าตอนนี้มีอะไรอยู่ในมือบ้างในช่วงโควิดนี้
ตอนนี้เราก็ออกสินค้าตัวใหม่มาครับเป็นมาร์คหน้า เป็นคอลลาเจนมาสก์นะครับผมที่จะแบบใครอยากหน้าขาวใสอะไรเงี้ยก็ใช้มาสก์ตัวนี้ได้เป็นมาสก์แบบ3ชั้นเลยเก็บเซรั่มได้เยอะมากแล้วก็ใช้ได้ง่ายมากก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณเดือนตุลาคมเดี๋ยวจะออกตัวใหม่มาอีกนะครับอยากให้ติดตามกันนะครับแล้วก็ตอนนี้มีเสื้อครับนี่เสื้อ
เออ
น
เออน่ารัก
ี่ครับ Happy Cone นะฮะฝีมือน้องสาวผมดีไซน์เองนะครับวาด น้องสาววาดเอง
โอ้โหอันนี้ก็คือทำมาหากินกันในครอบครัวเรือล่มในหนองทองจะไปไหนถูกไหม
ถูกต้องครับเราต้องใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ครับผมไปดึงน้องสาวออกจากบริษัทบัญชีเลยนะให้มาตัดต่อให้มาอยู่ออฟฟิศผมเลยผมจ้างน้องสาวเป็นพนักงานเลย
คือบางทีการสิ่งที่เราเรียนมากับสิ่งที่เราถนัดอาจจะคนละสายกันก็ได้ถูกไหม
จริงครับจริงครับ จริงๆอันนี้พูดจริงๆน้องสาวจบบัญชีมา แต่ตัดต่องานเก่งมากวาดรูปเก่งมาก มาทำที่ดีกว่าสายนี้ดีกว่า
พูดถึงงานในวงการหน่อยพี่เต๋านอกจากนี้แบบเพลงละครภาพยนตร์ซีรีส์มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกบ้างไหมคะ
อ๋อตอนนี้มี ที่ถ่ายทำอยู่คือซิทคอมครับ แล้วก็ ส่วนหนังละครเนี่ย เขาเลื่อนยังไม่มีกำหนดว่าจะกลับมาถ่ายเมื่อไหร่ครับจริงๆมีทั้งละครทั้งหนังรออยู่ครับแต่ว่า ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำกันเพราะโควิดมาก่อน เราก็เลยทำงานกันยาก ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องหาเงินทางอื่นนะครับ เพื่อทำ YouTube แทน เพราะไม่งั้นเนี่ยรายได้ไม่มีนักแสดงตอนนี้นักร้องตอนนี้ลำบากมากอีเวนต์ไม่มี งานแสดงก็ถ่ายไม่ได้เงินก็ไม่ออกเพราะฉะนั้นผมก็ต้องหาทางอื่นอย่างมาทำธุรกิจมาทำช่อง YouTube อย่างเงี้ย อันนี้เราทำได้ ไม่ต้องพึ่งใครเราทำเองถ่ายเองตัดเอง ลงเองก็เป็นช่องทางการหาเงินได้นะครับ ก็ต้องรออีกนิดนึงครับผมคิดว่าน่าจะปีหน้าเลยมั้งครับดูจากสถานการณ์แล้วนะฮะอันนี้คาดเดาส่วนตัว แต่ว่าซิทคอมอาจจะต้องรอดูเดือนหน้าว่าถ้ายอดผู้ป่วยติดเชื้อลดลงอาจจะได้กลับมาถ่ายอีกทีหนึ่งครับ
มันก็ต้องปรับตัวกันนะเนาะทุกวงการ นักแสดงสื่อภาพยนตร์อะไรมันก็แบบทำงานกันยากนิดนึงพูดถึงเรื่องวิกฤตโควิดเชื่อว่าพอเวลามันมีอะไรเสียไปพี่เต๋าก็ต้องได้อะไรใหม่ๆขึ้นมาโควิดครั้งเนี้ยมันให้อะไรกับเราบ้างคะ
ก็ให้เราได้เรียนรู้ครับว่า อนาคตมันไม่แน่นอนนะฮะ แล้วก็เราก็ต้องหาอะไรที่มันมั่นคงทำ ประกอบอาชีพเดียวไม่ได้แล้ว เป็นนักแสดงได้แล้วตอนนี้นะครับแล้วหลายๆคนก็คิดเหมือนกัน เจ้าของร้านอาหารก็มีงานอย่างเดียวไม่ได้เหมือนกัน ครับแล้วก็สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ นะครับตอนนี้ก็ ให้อะไรกับให้บทเรียนมาเยอะนะครับแล้วก็ เราก็ต้องเรียนรู้กับมันแล้วก็ต้องรับมือกับมัน แล้วก็ต้องอดทนนะครับผมคิดว่า ถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้ ประเทศอาจจะต้อง ผมคิดว่าประเทศใน ถ้าโควิดมันหายไปเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะคนบางคนเขาก็อั้นเหมือนกันต่างประเทศก็อยากจะมาเที่ยวเหมือนกันนะครับเราก็ต้องแบบเตรียมตัวให้พร้อม ถ้าวันนั้นมาถึงเราก็ ปล่อยทุกอย่างไปอย่างผมตอนนี้ก็ทำสินค้ารอไว้แล้ว รอโปรโมทเต็มที่เลยตอนนี้ก็มี1 2 3 4ถ้าพอเปิดประเทศเมื่อไหร่เศรษฐกิจมาก็ลุยโปรโมทเต็มที่อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็วางแผนไว้ นะครับก็ต้องเตรียมตัวครับอยากให้ทุกคนเตรียมตัวไม่อยากให้ทุกคนแบบท้อ หรือว่าท้อได้แต่ว่าก็ต้องฮึดสู้ให้ไว นะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมันก็ยังให้อีกหนึ่งสิ่งก็คือในเรื่อง passion ในการทำ YouTube ของเราด้วยเนาะ
เห็นได้ชัดเลยว่า เงินจากตอนนี้ที่หาไม่ได้คือ เงินจาก YouTube เลย นะครับ จากช่องทางออนไลน์เป็นหลักแล้วตอนนี้คือ เปลี่ยนอาชีพแล้วครับเป็น Youtuber
เป็น Youtuber แทนแล้วล่าสุด
ใช่เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ ทุกคนหันมาทำ แล้วก็ทุก สื่อ ทุกคนดูออนไลน์หมด ผมบอกนะครับ ก็ต้องตามเทรนด์โลกด้วยนะครับแล้ว ผมคิดว่าทุกคนสามารถหาเงินได้จากการเป็น Youtuber นะครับถ้าเราเจออะไรที่ใช่สำหรับเราแล้วก็ เราใส่ใจกับมัน บางทีคอนเทนต์ไม่ต้องมีอะไรก็ได้แต่ถ้าเราแบบ ใส่ใจกับเขาอ่ะใส่ใจในคอนเทนต์แบบว่างานชิ้นนี้เราต้องการ สื่อสารอะไรอยากจะ entertain คนดูหรืออยากตลกโปกฮาแต่ว่าก็ต้องเต็มที่กับเขา ผมเชื่อว่าคนดูเขาสัมผัสได้ครับ ว่า คนนี้ตั้งใจทำจริงๆคนนี้แค่ทำเฉยๆ ผมว่าคนดูแยกออกคนดูฉลาดครับ
พี่เต๋าฝากถึงคนที่แบบอยากทำ YouTube เหมือนกับเราอะแต่ยังลังเลผัดวันประกันพรุ่งหน่อยว่าเขาควรจะทำยังไงดีพี่เต๋าบางคนก็ไม่กล้าแบบหาตัวตนไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรแนะนำน้องๆที่เขาดูเราเป็นตัวอย่างไหมคะ
ผมเคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อน ผัดวันประกันพรุ่งผมเคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อนต้องยอมรับว่าแบบช่วงแรกที่ผมทำผมก็ผัดไม่ถ่ายหรอกเนี้ยอยากนอนอยากเล่นเกมอย่างเดียว อะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่าถ้าเราเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะ ผมก็จะไม่มีวันนี้ ถ้าผมคนแบบนั้นผมก็อาจจะอยู่แค่แบบพอใจที่ 100,000 ซับแล้วก็พอแล้ว แต่ถ้าเรา เขาเรียกว่าเราตั้งใจเราใส่ใจ หรือ ผมอยากจะฝากถึงคนรอบข้างคนที่รู้จักด้วยนะว่าแบบ ไปบิวเขาหน่อย ไปบิวเขาหน่อยไป support เขาหน่อย ก็เป็นสิ่งสำคัญกำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการทำงาน ที่ว่าถ้าเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ support ซึ่งกันและกันเนี่ยแล้วก็ ทำคอนเทนต์ที่เราถนัด ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆเลย ถ่ายทำถ่ายมือถือแล้วตัดในมือถือนี่แหละแล้วก็ถ่ายไปลองลงไป เดี๋ยวมันจะเจอเองว่า คอนเทนต์ไหนมันถูกจริตกับคนดูช่องของเรา ของผมนี่ทำมาปีกว่ายังไม่เจอเลยนะฮะ มาเจอตอนแมวคลอด มาเจอตอนน้องแมวคลอดลูกเนี่ยครับ เราก็เลยคิดว่า ผมก็ซื้อแมวมาตั้งเป็นปีแล้วยังไม่บูมเท่าตอนแมวคลอดผมก็คิดว่าเฮ้ย แต่ตอนคิดแมวคลอดคือเราใส่ใจเราทุ่มเทเราสืบเราเสาะหาความรู้เราตั้งใจจะอธิบายให้ความรู้ด้วย แล้วก็มีคนบอกว่าถ้าแบบในอนาคตเนี่ยเทรนด์ที่จะคนดูเยอะที่สุดตอนนี้ก็จะเป็น ให้ entertain ด้วยแล้วก็ให้ความรู้ด้วย สองอย่างรวมกัน ถ้าคุณให้ความรู้ด้วย entertain ด้วยคุณจบแล้ว เทรนด์ตอนนี้นะเทรนด์ตอนนี้นะฮะที่ผมอ่านข่าวมานะครับที่ผมดูเข้ามาเขาแนะนำว่าแบบ สนุกให้ความรู้ให้เข้าไปรับรองคนดู
มีทั้งบันเทิงแล้วก็มีทั้งสาระด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับอันนี้คนดูแน่นอน
ค่ะ งั้น สุดท้ายให้พี่เต๋าฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามเราหน่อยแล้วก็ฝากผลงานตัวเองหน่อยค่ะในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยให้แฟนๆดูแลตัวเองนิดหนึ่งครับ
ครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องเต๋า _STP ด้วยนะฮะถ้าใครผ่านไปผ่านมากด Subscribe ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับใน Facebook เต๋าเพียงพอนะฮะเพจนี้ก็จะใกล้ล้านแล้วนะครับอีก 20,000 ซับนะฮะก็จะใกล้ล้านแล้วอยู่เหมือนกันก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะฮะก็ จะทำคอนเทนต์ที่ดีออกมาแล้วก็ให้ความรู้กับทุกคนแล้วก็ entertain กับทุกๆคนนะครับแล้วก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันนะฮะช่วงนี้โควิดนะฮะใครที่ ยังไม่ได้รับวัคซีนแม่ผมฝากมาบอกแม่ผมเป็น ใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะฮะ ต้องป้องกันตัวเองให้มาก นะครับเพราะคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ต้องพูดอย่างนี้เลยไม่ได้รับวัคซีน ถ้าโดนเลื่อนต้องดูแลตัวเองดีๆครับดูแลตัวเองดีๆฮะ ต้องดูแลตัวเองดีๆใส่หน้ากากแล้วก็ไม่ควรจะออกไปไหนเลยนะครับเพราะว่า คุณแม่บอกมันอันตรายมากจริงแล้วต้องดูแลตัวเองนะถึงแม้ได้รับวัคซีนแล้วก็ต้องดูแลนะครับเพราะช่วงนี้โรคนี้มันยังอยู่กับเราอยู่แล้วก็มันก็แรงขึ้นเรื่อยๆก็อยากจะให้รักษาสุขภาพครับ สู้ๆครับก็เข้าใจว่าเศรษฐกิจทุกคน ตอนนี้ก็ต่ำตกมากๆเลยก็อยากจะให้ทุกคนอดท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 นนะครับแล้วก็ ลองหาแรงบันดาลใจอื่นๆลองทำดูนะครับผม YouTube ก็ได้ลองทำ YouTube ก็ได้หรือจะไลฟ์สดก็ได้ ถ้าตอบไลฟ์เลย ไลฟ์ไป มีอะไรขายได้ขายไปก่อนตอนนี้ผมก็ขายทุกอย่างเหมือนกันนะฮะขายเสื้ออะไรขายหมดไม่ต้องไปอายนะฮะขายไปเลย นะครับเราต้องรอดให้ผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วผมคิดว่ามันจะดีขึ้นครับ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณพี่เต๋ามากเลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์อีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะบทบาทไหนๆก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดี พวกเราก็สัญญาค่ะว่าจะติดตามทุกๆผลงานของหนุ่มเต๋าเลยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้วกับรายการดาราเดลี่บันเทิง LIVE วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ